ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 800,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 6,400 บาท ซื้อถูกรางวัล 100% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี แบบ ใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาทในทุกๆเดือนตลอด 12 เดือนนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มี 2 แบบนะครับ สลากออมสินพิเศษ 1 ปี มีแบบใบสลากนะครับ เข้าสู่งวดที่ 627 นะครับ หน่วยละ 100 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลา 12 เดือนนะครับ รางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เงินรางวัลและดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุนะครับ โอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอน และสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ เป็นแบบสลากดิจิทัลนะครับ ออมผ่านแอป mymo เข้าสู่งวดที่ 624 นะครับ มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลา 12 เดือนเช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีของสลากดิจิทัลคือไม่ต้องไปที่ธนาคารที่สาขานะครับ สามารถออมผ่านแอป mymo ง่ายๆ จะออมวันไหนก็ได้ยกเว้นวันที่ออกรางวัลนะครับ ข้อดีนะครับของสลากดิจิทัลก็คือ ครบอายุได้รับเงินต้นคืนนะครับ แล้วก็ลุ้นรางวัล 10 ล้านบาทในทุกๆเดือนและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มูลค่าการออมนะครับไม่มากนะ100 บาท สรุปรวมรายการสลากดิจิทัลนะครับ เอาไว้ในแอปแล้วนะ สามารถดูได้เลยนะ ถ้าถูกรางวัลมันก็มีแจ้งเตือนอยู่ในแอปง่ายๆนะครับ ฝากถอนตรวจสอบข้อมูลผ่านแอป MyMo แจ้งเตือนผลการถูกรางวัล รายละเอียดแคมเปญนะครับ สลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ระยะเวลาการรับฝากนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุสลาก 1 ปี มีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง 12 ครั้งด้วยกัน หน่วยนะครับ ซื้อ 1 หน่วย 100 บาท รายละเอียดดอกเบี้ย ฝากครบ 1 ปี รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วย ร้อยละ 0.2 ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝาก 1 ฝากไม่ครบ 6 เดือน หากส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย 2 ฝากครบ 6 เดือนไม่ครบ 1 ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินรางวัลนะครับ มีการปรับเล็กน้อยนะครับ รางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท 1 รางวัล รางวัลที่ 2 มูลค่า 1 ล้านบาท 1 รางวัล รางวัลที่ 3 มูลค่า 10,000 บาท 5 รางวัล รางวัลที่ 4 มูลค่า 3,000 บาท 10 รางวัล รางวัลที่ 5 มูลค่า 1,000 บาท 15 รางวัล รางวัลเลขท้าย 4 ตัว มูลค่า 200 บาท 1 รางวัล และเลขท้าย 3 ตัวที่มีการปรับนะครับ จากเดิม 60 บาท ตอนนี้เหลือ 50 บาทนะครับ 1 รางวัล กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้น ดอกเบี้ยครบอายุนะครับระยะเวลาการฝาก 1 ปี อัตราดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยประมาณ 0.2% นะครับถอนคืนจะได้รับ100บาท20สตางค์นั่นเองนะครับและการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากดิจิทัล1ปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่16ของเดือนนะครับโดยจะทำการถ่ายทอดสดผ่านทางสื่อออนไลน์ Facebook นะครับ Facebook Live ตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 13:50 น.นั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี 800,000 บาทจะรับ 8,000 หน่วย 8,000 หน่วยนั้นจะถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ50 บาทจำนวน8หมายเลขด้วยกัน50คูณ8ก็400 บาท400 บาทคูณ12ก็ 4,800 บาท ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100 บาท20 สตางค์คูณ 8,000 หน่วยเท่ากับ 81,600 บาทถูกรางวัลทุกงวด400คูณ12ก็ 4,800 บาท 81,600 บาทบวก 4,800 บาทเป็น 86,400 บาทรับไปเลยนะครับเอาเฉพาะผลตอบแทนเนาะ 1,600 บาทบวก 4,800 บาทเป็น 6,400 บาทรับไปเลย ก่อนจากการสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลเปิดจัดจำหน่ายในทุกๆวันยกเว้นวันที่ออกรางวัลก็คือวันที่16นะครับของทุกเดือนนะ ทุกท่านสามารถที่จะซื้อแล้วก็ลุ้นรางวัลได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าซื้อหลักแสนขึ้นไปการันตีถูกรางวัลเลขท้ายแน่นอนนะครับยิ่งซื้อมากก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลมากแล้วก็ลุ้นรางวัล10ล้านบาทนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ